สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตาม Instagram นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel เป็น คิว อาร์ code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะผมหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านในเรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ Instagram ได้เลยนะเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Instagram เพิ่มในส่วนของอ่ายอดเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้ได้เลยนะผม ตอนนี้ผู้ติดตามผมอยู่ที่หนึ่งร้อยคนนะครับ อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของลิงก์ก็ไป copy ลิงก์โปรไฟล์นี้เพื่ออยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะก็ copy ลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยเนาะ แล้วกดวางลิงก์ได้เลยใส่จำนวนผู้ติดตามที่ต้องการเนาะเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วกันนะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็ยังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะผมในระหว่างที่รอต้องขอแนะนำไปดูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยนะอันนี้สำหรับนุ่มประวัติการสั่งซื้อนะจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้จะเป็นวันที่นะครับเลขรหัสออเดอร์ก็บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นสถานะเราถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะอันนี้สำหรับเมนูบริการนะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้กับเรานะผมเมื่อสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินนะผม จะมีห้าช่องทางการเติมเพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet อ่า คิว อาร์ Code ซองอ่างเปา Wallet หรือว่า Cryptocurrency แล้วก็ ชิวเพย์นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code ละกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดเติมเงินได้เลยนะขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะอันนี้ส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะกดวางลิงก์ที่ต้องการนะใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูตั๋วช่วยเหลือนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถมาติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยหรือจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี้ยคลิกเข้าไปจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ Instagram เพิ่มผู้ติดตามได้เพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วเนาะไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้หนึ่งร้อยผู้ติดตามกด refresh ดูเลยแล้วกันนะ อ่ะเรียบร้อยนะผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผม เราไม่นานมากนะแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผม ก็เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram นะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ